มาดูหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับครูบาอาจารย์ องค์ที่สองนะครับนี่คือองค์ที่สองนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน นะครับนี่หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดองค์ที่สองนะครับ ก็ที่ผมถ่ายไปองค์แรกก็คือ เป็นปีหนึ่งเจ็ด องค์ที่หนึ่งนะเป็นเนื้อ แบบ เงินหน้าทองคำแต่องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับมาเปรียบเทียบกันดู ระหว่างเนื้อนวะ กับ เนื้อ แบบ เงินหน้าทองคำองค์ที่หนึ่งนะครับผมถ่ายนี่ สององค์นะครับครูบาอาจารย์เนี่ยตำหนิตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ เหรียญเงินตรงนี้เพราะไอ้พื้นตรงนี้เป็นเหรียญเงินแต่หน้าบริเวณทั้งหมดนี่เป็น องค์หนึ่งนะ เป็นเนื้อทองคำนะครับทั้งหมดนี่เขาเรียกว่า เหรียญเงิน หน้าทองคำองค์ที่ผมถ่ายไปองค์ที่หนึ่งแต่องค์นี้เป็นเนื้อนวะ นะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ออกวัดสระแก้วรุ่นสามนะครับ เพราะว่าที่ผมมีอยู่นะก็เป็นรุ่นสามเพราะว่า หนึ่งสอง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดเนี่ย เป็น รุ่นสามของหลวงพ่อนะครับออกวัดสระแก้วนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันให้ได้ศึกษากันนะครับครูบาอาจารย์ นี่ก็คือหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อนวะนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน ครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ครับ ก็ให้ท่านดูให้ได้ท่านได้ชมให้ได้ท่านได้ศึกษากันดูว่าเปรียบเทียบดูระหว่าง เนื้อ เงินหน้าทองคำกับเนื้อนวะนี่แตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ความคมชัดนี่จะเป็น เนื้อ เงินหน้าทองคำนี่จะชัดมากนะครับครูบาอาจารย์แต่ว่าเนื้อนวะนี่ดูความคมชัดจะไม่ จะไม่เท่ากับ เหรียญ เนื้อทอง หน้าหน้าเงินเนื้อทองคำนะครับ ไอ้เหรียญเงินหน้าทองคำนะครับ นี่ก็คือหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เรานะครับ ก็เป็นพระที่แบบอยู่ในหลัก ค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่แต่สำหรับเซียนข้างถนนอย่างเราก็ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับครูบาอาจารย์ ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ เนี่ยครับครูบาอาจารย์ให้ดูให้ได้ศึกษากันเปรียบเทียบกันดูว่า เนื้อเงินหน้าทองคำเนี่ยชัดมากนะครับแล้วก็ลึกลึกกว่าลึกกว่า เหรียญนี้มากนะเพราะว่าความนิ่มของ ทองคำตอนปั๊มนะ จะ นิ่มกว่าเนื้อ นวะเนื้อนวะนี่จะแข็งพระก็เลยแบบ ความคมชัดก็อาจจะน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยเปรียบเทียบให้ดูผมถ่ายก็สององค์นะครับครูบาอาจารย์ นี่ก็กำลังถ่ายทำ นี่เหรียญนวะให้ท่านได้ดูได้ศึกษากัน ตำหนิตรงด้าน ข้างๆ เนี่ยด้านข้างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเนื้อเงินก็มี นะครับ เนื้อเงินที่ว่าหน้าหน้าทองคำ ก็มีเหมือนกันนะครับน้องจุดก็เป็นจุดเดียวกันเลยนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ให้ท่านได้ดูได้ศึกษานี่เนื้อนวะนะครับครูบาอาจารย์ เนื้อนวะนี่ก็อยู่ในหลักหกหลักนะถ้าอยู่มือเซียนใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างออกจะแพงแต่ ประวัติการสร้างแบบเนื้อ เนื้อเงินหน้าทองคำไม่มีใครเคยพูดถึงแต่ผมมีผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูได้ศึกษาไปแล้วนะครับก็คือองค์แรก นะครับผมถ่ายทั้งหมดสององค์นี้ก็คือองค์ที่สอง เป็นเนื้อ นวะนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูได้ศึกษากัน เนื้อทองแดงเคยเห็นแต่ผมไม่ไม่ไม่เคยได้นะครับ แต่ผมมีได้มาก็มี เนื้อเงินหน้าทองคำกับเนี่ยเหรียญที่สองนี่ก็เนื้อนวะนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เนี่ยครับครูบาอาจารย์เป็นเนื้อนวะ ลมดำแต่ลมดำก็จะหลุดไปบ้างแล้วเพราะว่าความเก็บ มานานอะไรเงี้ยก็โอ้โหปีหนึ่งเจ็ดนี่ก็ หลายปีนะครับครูบาอาจารย์ ปีนี้ก็ หกแปดแล้วโอ้ห้าสิบ ห้าสิบปี ห้าสิบเศษแล้วนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำไม่ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อคูณ เนื้อนวะนะครับนี่ก็เป็นองค์ที่ สองนะครับผมถ่ายทั้งหมดสององค์นะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ครับ ก็อย่าลืมนะครับครูบาอาจารย์ผมสุภาพคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับ แต่ความคมชัดนะครับผมว่าเนื้อเงิน หน้า ทองคำเนี่ยจะ ชัดมากนะครับครูบาอาจารย์จะชัดเจนมากกว่าเหรียญนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL นะครับครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมสุภาพคำทองจักรครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ครับสวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับ